มีความหมาย
สำหรับทีมงานนะพระเอกผู้มีแต่ให้เทพไทยพรเทวา
ทุกรางวัลเราจะมีมอบให้ทุกท่าน ทุกรางวัลมอบให้ทุกท่านด้วยความภาคภูมิใจ เชิญเลยครับมีอะไรครับ โอ้
เหรอ
นะครับต่อไปครับต่อไปครับอ่ะนะครับได้เลยครับได้เลยครับก็ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านผู้ใจบุญใจกุศลนะครับที่เดิน หลั่งไหลเข้าสู่ลานบุญนะครับในตรงนี้ณบริเวณนี้
ชื่อ ชื่อทดสอบชื่อ
นะครับในงานฉลองศาลาหลวงปู่ดลชัยโส นะครับศาลาที่ท่านเห็นในขณะนี้นะครับนั่นแหละครับศาลาที่สวยๆนั่นแหละครับนั่นแหละครับ ศาลาที่สวยงามนะครับฉลองนะครับเมื่อวานก็มีหนังมหรสพของจริญญาภาพยนตร์วันนี้มีลิเกนะครับพระเอกหล่อนางเอกสวยตลกขบขันนารายน่าเกรงขามให้พี่น้องได้ชมกัน
ครับมีแต่คนหน้าตาดี
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้จะชมนาตะดนตรีลิเกไทยก็มาร่วม นะครับล้วงไหสายโชคก่อนนะครับกับรางวัลรอท่านอยู่รอเจ้าของอยู่มีจักรยานมีผ้าถุงผ้าสรงฟูกที่นอนหมอนมุ้งนะครับให้ทุกท่านได้นะครับถือติดไม้ติดมือกลับบ้านครับนะครับติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับแล้วก็ขายถูกด้วยนะนะครับแค่ห้าสิบบาทนี่ โอเคไม่ได้จะเซลล์คนนี้ดีอ่ะอ่ะนะครับก็ขายแค่ห้าสิบบาทเองครับเชิญเลยครับห้าสิบบาทไม่แพง เราซื้อหวยซื้อเลขซื้อเบอร์หมดไปตั้งเป็นพันเป็นหมื่นขอโทษนะอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับเราสู่กันฟัง กับตรงนี้ห้าสิบบาทเราทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล ทุกบาททุกสตางค์เพื่อรวบรวมนอบน้อมไปซื้อวัสดุในการสร้าง นะครับให้เจริญทางบวรพุทธศาสนาต่อไปเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นครับพี่น้องที่เคารพครับท่านได้รางวัลเล็กรางวัลใหญ่หรือรางวัลน้อยไม่ต้องเสียใจด้วยพี่น้องเด้อนะครับไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องเสียใจนะครับเรามีส่วนในการทำบุญ
ครับต่อจากนี้ไปก็จะได้ถึงเวลานะผมรองเพื่อบูชาครู
เป็นช่วงของทำบุญบาป
เชิญมือปีพาทระนาฏไทยไม้แข็งนะ